การสร้างพระราชวังหน้านับเนื่องตั้งแต่รัชกาลที่1เป็นต้นมาเนี่ยก็มีการถ่ายทอด เอารูปแบบของพระราชวังในสมัยอยุธยาเนี่ยมาสร้าง แล้วก็มีการสร้างพระที่นั่งท้องพระโรงเรียกว่าพระที่นั่งศิวโมกพิมานขึ้น ในตำแหน่งเดียวกับพระที่นั่งทรงปืนที่พระราชวังอยุธยา สำหรับพระที่นั่งศิวโมกพิมานเนี่ยกล่าวกันว่าน่าจะเป็นท้องพระโรงแห่งแรกของวังหน้าในรัชกาลที่1รูปแบบที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนั้นได้มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะคาดว่ามีการ สถาปนาใหม่นะคะหรือว่าบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่3แต่ว่ารูปแบบนั้นก็ยังคงรูปแบบของสกุลช่างวังหน้านะคะก็คือ มีการตกแต่งเครื่องบนหลังคามุงกระเบื้องที่ไม่เคลือบสีนะคะอันนี้ก็แสดงถึงฐานานุศักดิ์ของวังหน้าซึ่งรองลงมาจากวังหลวงส่วนประกอบของกรอบหน้าบันนั้นก็ประกอบด้วยช่อฟ้าใบละกาหางหงส์ส่วนช่อฟ้านั่นก็คือส่วนที่ประดับอยู่บนสุดของกรอบหน้าบันลักษณะพิเศษของช่อฟ้าของวังหน้าเนี่ยก็จะทำเป็นคล้ายๆรูปนกนะคะแต่ปากแทนที่จะงุ้มเป็นรูปนกหรือครุฑเนี่ยก็จะทำเป็นปากปลาคือหงายปากขึ้น
ตรงนี้นะคะก็คือพระที่นั่งอิสเรศราชานุสรณ์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวังหน้านะคะ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มาประทับที่นี่สำหรับการก่อสร้างเนี่ยนะคะจะเป็นการก่ออิฐถือปูน แล้วก็ออกแบบให้เข้ากับสภาพภูมิอากาศ โดยที่ดัดแปลงมาจากอาคารที่ได้รับอิทธิพลมาจากทางตะวันตก แบ่งเป็น2ชั้นนะคะ ส่วนบนเนี่ยนะคะก็จะแบ่งเป็นห้องต่างๆ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นที่อยู่ของพนักงาน จะเห็นว่าทางด้านข้างนะคะ จะมีพระราชลัญจกรเป็นรูปปิ่นอยู่บนพานนะคะ ก็คือแทนเจ้าฟ้าจุฑามณี หรือว่าพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะ
สำหรับพระอุโบสถของวัดพระแก้ววังหน้าที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนั้นก็จะเป็นรูปของจตุรมุขนะคะคือมีมุขทั้ง4ด้านก็จะมีเครื่องบนเป็นเครื่องไม้ตัวของหน้าบันเนี่ยก็จะมีการแกะสลักไม้แล้วก็ประดับกระจกจะเห็นว่าเป็นลักษณะของกรอบสามเหลี่ยมซ้อนกันอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของแบบช่างวังหน้ารัชกาลที่3แล้วก็จะมีการไว้คอสองที่เรียกว่าไว้คอสองนี่คือเว้นช่องว่างระหว่างหลังคาชั้นบนกับหลังคาชั้นล่างแล้วก็ปั้นประดับด้วยลวดลายนะคะก็เป็นลวดลายผ้าแบบจีน สำหรับบานประตูหน้าต่างนั้นไม่มีการสร้างซุ้มแบบโบราณแต่ว่าจะมีการสร้างซุ้มแบบที่เรียกว่าปั้นปูนประดับกระจกนะคะทำเป็นลวดลายอย่างเทศแล้วก็ประดับด้วยเครื่องถ้วยลายเขียนสีบ้าง ลายคลามบ้างนะคะถือว่าเป็นลักษณะพิเศษในช่วงระยะเวลารัชกาลที่3 ภายในบริเวณพระอุโบสถวัดบวรสถานสุทธาวาสข้างในนี้ก็จะมีจิตรกรรมสำคัญสำคัญของที่นี่ที่นับว่าแปลกกว่าที่อื่น คือบริเวณประตูหน้าต่างเนี่ยจะเขียนเป็นภาพเทพเจ้าต่างๆนะคะ ซึ่งเขียนเป็นภาพเทพเจ้าสำคัญในศาสนาพราหมณ์นะคะ ตั้งแต่เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่พระอิศวรนะคะ พระนารายณ์นะคะ แล้วก็เทพเจ้าอื่นๆนะคะ ประกอบอยู่เป็นลักษณะของเทพทวารบาลผู้พิทักษ์รักษาพระอุโบสถแห่งนี้ค่ะ
โบสถ์วัดบวรสถานสุทาวาสเนี่ยเป็นศิลปกรรมที่โดดเด่นนะต้องถือว่าเป็นเครื่องเชิดหน้าชูตาเหมือนกับเป็นหัวแหวนของกรุงรัตนโกสินทร์ภายในเนี่ย สร้างด้วยความสูงแล้วก็มีความโดดเด่นตรงที่ว่าใช้ ช่างเขียนฝีมือดี มีภาพที่สำคัญสำคัญหลายภาพก็มีการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังต่างๆเป็นตำนานพุทธสีหิงนะฮะส่วนข้างบนก็เป็นเรื่องของอาการออกบวชของพระโพธิสัตว์ของพระพุทธเจ้าที่เราเรียกว่ามหาพิเนศกรมนะอันนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญ อย่าลืมว่าช่างวังหน้าเนี่ย เป็นช่างที่สืบสายมาแต่กรุงศรีอยุธยา นะฮะกระบวนช่างวังหน้าเนี่ยต้องถือว่าโดดเด่นนะฮะแล้วก็เป็นสกุลศิลปะที่งดงามอย่างหนึ่งของกรุงรัตนโกสินทร์
เวียงวังประวัติศาสตร์นิวาสถานโบราณซึ่งเป็นที่ประทับในกรมพระราชวังบวรสถานมงคลพระมหาอุปราชแห่งราชวงศ์จักรี ในยุคปัจจุบันยังคงตั้งเด่นตระหง่านผ่านกาลเวลามาทุกยุคทุกสมัยแม้บางสิ่งบางอย่างอาจสูญสลายหายไปกับสภาพแวดล้อมในปัจจุบัน คงเป็นที่น่าเสียดายหากสถานที่ประวัติศาสตร์บ่อเกิดงานศิลป์อันงดงามและทรงคุณค่าขาดไร้ซึ่งความสนใจในอนุชนคนรุ่นหลังจะทำอย่างไรให้สิ่งที่มีอยู่เหล่านี้ได้เข้าไปอยู่ในส่วนหนึ่งของลูกหลานชาวไทยที่ในยุคนี้มีแต่ความศิวิไลความล้ำสมัยของเทคโนโลยี พระที่นั่งอิสราวินิจฉัย พระที่นั่งซึ่งรังสรรค์บันดาลขึ้นเพื่อเป็นท้องพระโรงในสมัยสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพ วังหน้าในล้นเกล้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 เป็นพระที่นั่งก่ออิฐถือปูนชั้นเดียว ด้านหน้ามีพระทวารสามบาน เขียนลายรดน้ำเป็นลายกอพันพฤกษาประกอบด้วยนกและแมลงเหมือนกันทุกบาน เว้นแต่บานทวารช่องกลางด้านล่างเป็นภาพเสือขย่ำโค ภายในยังประดิษฐานพระที่นั่งบุษบกเกรินวังหน้า ซึ่งเป็นพระที่นั่งราชบัลลังก์สร้างด้วยไม้ลงรักปิดทองประดับกระจกมีฐาน3ชั้นจำหลักลายกระหนกท้ายเกรินหน้าฐานเชิงบาทแต่ละชั้นประดับรูปยักษ์ ครุฑและเทพนมขึ้นไปตามลำดับ นับเป็นประณีตศิลป์ชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งภายในพระที่นั่งอิสราวินิจฉัยซึ่งในปัจจุบันใช้เป็นห้องจัดแสดงนิทรรศการพิเศษหมุนเวียนตลอดปีโดยอยู่ในการดูแลรับผิดชอบของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร หนึ่งในคลังสมบัติประวัติศาสตร์ที่รวบรวมข้าวของเครื่องใช้ชิ้นสำคัญแห่งหนึ่งบนเกาะรัตนโกสินทร์
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร สถานที่เก็บรักษาสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมของชาติบ้านเมืองไทยแห่งนี้ มีรากฐานการก่อกำเนิดมาจากพระราชวิเทโสบาย ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เพื่อเผยแพร่ความมีอารยะและความทันสมัยของสยามต่อโลกภายนอก จึงทรงเปิดพิพิธภัณฑ์ส่วนพระองค์ภายในพระบรมมหาราชวัง ล่วงการผ่านเวลาจนถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระองค์ทรงพัฒนาพิพิธภัณฑ์ส่วนพระองค์แห่งนี้เสียใหม่ เป็นพิพิธภัณฑสถานสำหรับประชาชน โปรดเกล้าให้มีการตั้งมิวเซียม ณ หอคองคอเดีย เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมายุครบ 21 พรรษา เมื่อถึงเวลาเฉลิมพระชนมพรรษา มีผู้คนจำนวนมากให้ความสนใจเข้าเยี่ยมชม ดังมีปรากฏจดจานลงในราชกิจจานุเบกษา พุทธศักราช 2421 ใจความสำคัญดังนี้ โรงมิวเซียมนี้อยู่ในพระบรมมหาราชวัง ปีหนึ่งจึงได้เปิดแต่เมื่อเวลาเฉลิมพระชนมพรรษา ข้าราชการคนต่างประเทศ และพระสงฆ์สามเณรและราษฎรชายหญิงมาดูเป็นอันมาก ในพุทธศักราช 2430 ภายหลังการยกเลิกตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคล พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้ย้ายมิวเซียม มาจัดแสดงภายในพระราชวังบวรสถานมงคล ภายในพระที่นั่งศิวโมกพิมาน พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ และพระที่นั่งอิสราวินิจฉัย จวบการผ่านสมัยถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานอาคารหมู่พระวิมานในพระราชวังบวรสถานมงคลทั้งหมดจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑสถานสำหรับพระนครในปีพุทธศักราช 2469 และเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเมื่อปีพุทธศักราช 2477 จนถึงปัจจุบัน
ในปัจจุบันนี้นะคะ พระที่นั่งต่างๆนะคะ ก็ได้ใช้เป็นห้องจัดแสดงวัตถุต่างๆ แบ่งแยกย่อยกันไปนะคะ อย่างเช่น พระที่นั่งอิสราวินิจฉัยตรงนี้ ก็จะเป็นการจัดแสดงนิทรรศการหมุนเวียนนะคะ หรือว่านิทรรศการพิเศษต่างๆ ในทุกๆปีนะคะ ที่เห็นด้านหลังอยู่นี่นะคะ ก็คือพระที่นั่งบุษบกเกริน ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในวังหน้าตรงนี้นะคะสำหรับพระที่นั่งองค์นี้นะคะ แต่เดิมมีชื่อว่าพระที่นั่งพรหมพักตร์ต่อมาภายหลังเนี่ยในสมัยสมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาศักดิพลเสพก็มีการเรียกชื่อพระที่นั่งองค์นี้ว่าเป็นพระที่นั่งบุษบกมาลา แต่ว่าชื่อไปพ้องกับพระที่นั่งบุษบกมาลาในวังหลวง ดังนั้นในภายหลังเนี่ยนะคะ ก็เลยอนุโลมให้เรียกเป็นพระที่นั่งบุษบกเกริน เกรินก็คือลักษณะโค้งขึ้นนะคะ จะเห็นว่าซ้ายขวาเนี่ยเราเรียกว่าท้ายเกริน ลักษณะจะเป็นยกขึ้นคล้ายๆเรือค่ะ พระที่นั่งบุษบกเกรินเนี่ยนะคะ สร้างขึ้นพร้อมกับหมู่พระวิมานที่อยู่ตรงนี้ ถ้าจะเปรียบไปพระที่นั่งบุษบกเกรินก็คล้ายๆกับพระราชบัลลังก์เอาไว้สำหรับสมเด็จพระบวรราชเจ้าเนี่ยรับเสด็จรับแขกเมืองนะคะ แล้วก็ขุนนางเนี่ยเข้าเฝ้า พระที่นั่งบุษบกเกรินก็อยู่คู่กับวังหน้ามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ โดยที่ยังไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนเลย ส่วนที่อยู่ตรงนี้นะคะก็คือพระแท่นราชบัลลังก์เศวตฉัตรนะคะ ของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งแต่เดิมเนี่ยนะคะตำแหน่งกรมพระราชวังบวรจะไม่มีพระแท่นราชบัลลังก์เศวตฉัตรแบบนี้แต่พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งมีพระอิสริยยศอาจจะสูงกว่าพระราชวังบวรองค์อื่นๆดังนั้นจึงให้มีการสร้างพระแท่นราชบัลลังก์นี้ขึ้นเพื่อเป็นพระเกียรติยศของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะส่วนด้านหลังตรงนี้ประกอบด้วยพระที่นั่ง3ฤดูก็คือพระที่นั่งวสันตพิมานพระที่นั่งวายุสถานอมเรศพระที่นั่งพรหมเมธาดานะคะในหมู่พระวิมานทั้ง3หลังเนี่ยนะคะจะแสดงวัตถุต่างๆให้ประชาชนได้เข้าชมนะคะสำหรับพระที่นั่งวสันตพิมานนะคะแต่เดิมนะคะสมเด็จพระบรมราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถเนี่ยพระองค์จะประทับในฤดูฝน แบ่งเป็น2ชั้นก็คือชั้นบนกับชั้นล่างปัจจุบันนี้ชั้นล่างเนี่ยจะจัดแสดงเครื่องถ้วยต่างๆนะคะส่วนชั้นบนก็จะเป็นศิลปะวัตถุโบราณวัตถุที่ทำจากงาช้างนะคะ ส่วนถัดมาก็จะเป็นพระที่นั่งวายุสถานอมเรศแต่เดิมนะคะก็เป็นที่ประทับของสมเด็จ พระวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถในฤดูหนาวก็จะแสดงเกี่ยวกับเครื่องทองต่างๆจากกรุวัดราชบูรณะนะคะแล้วก็รวมถึงพระที่นั่งยอดพรหมพักตรงนี้ด้วยนะคะส่วนถัดไปก็คือพระที่นั่งพรหมเมธรังสรรค์หรือว่าปัจจุบันนี้ก็คือพระที่นั่งพรหมเมธธาดาแต่เดิมก็เป็นที่ประทับของสมเด็จพระวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถในฤดูร้อน ก็แบ่งเป็น2ชั้นด้วยกันนะคะชั้นล่างเนี่ยจะจัดแสดงเกี่ยวกับผ้าและเครื่องแต่งกายซึ่งก็มีผ้าและเครื่องแต่งกายตั้งแต่สมัยอยุธยามาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์นะคะส่วนด้านบนก็จะเป็นเครื่องใช้ต่างๆของพระสงฆ์นะคะ
นอกจากหมู่พระวิมานที่สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถสร้างขึ้นในพระราชวังบวรสถานมงคลแล้วนั้น